เช้านี้ก็ตื่นสายด้วยวันนี้เจ็ดเจ็ดโมง
จังเลยคนโต
เจ็ดโมงไม่ได้ไปเขาด้วย
มีดอกอันหนึ่งด้วย
ฮะนี่คนสวยเราครับเช้าหุ้ยแต่งตัวสวยจังงานนะ อุ้ยขาวผ่องผ่องขาว บัวขาว โอ้โหโอ้ดีบัวขาวงงไปหมดเลยครับคุมหน้าคุมตาจำไม่ได้ อ้าวคุณไก่ อ้าวนี่คุณอะไรเนี่ย
คุณจุ๋ม
โอ้จุ๋มโอ้โหไม่เข้าใจเลยก้มหน้าอย่างเดียว คุณยอดนะคุณอ่า ชัยวัฒน์ครับนี่คุณอะไรครับนี่คุณอะไรนะ ตุนนะฮะโอเคครับ อุ้ยนี่ใครนะครับคุณสวยใครนะครับใครเนี่ย ใครครับชื่ออะไรนะครับ
ถ่ายแล้วก็ถ่ายอีกได้
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออรพันธ์ค่ะ
อรพันธ์อุ้ยทางนู้นอะใครครับใครทางนู้นอะ
ดาค่ะ
เจดาอุ้ยมีแต่คนสวยอะไรนะ
ปิยธิดา
โอ้ยแต่คนสวยเอ้านี่พวกเราหรือเปล่าเนี่ยทำไมสวยกว่าพวกเราอีกอะ ครับสมหญิงนะ นวรัตน์นะครับ นวรัตน์นะ อุ้ยนี่ใครเนี่ย อุ้ยใครเนี่ยใครใคร
โอ้ยดาราประจำถิ่น
โอ้กินไก่ใช่ไหมครับโอเคโอ้ตายตายตายอุ้ยพี่บิ๋มนะครับเอ้ยนั่นนี่ใครครับเนี่ย
พี่ตุ๊กค่ะ
ตุ๊กนะครับ อุ้ยตายแล้วรูปหล่อจังเลยอ่ะเป็นเกย์เดี๋ยวบ้านผมนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อต่อครับ
โอ้ยตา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 ยเบ็ดกลับจริงผม
เป็นหัวเราะอย่างนี้
อุ้ยทางนี้ใครครับทางนี้ใครครับ
ฮะ
ทางนี้ครับ
อ๋อตอนนี้มาทาน
เอ้ยตอนนี้ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับโอ้ยงงใจสวยจังเลยอะ
แป๋วค่ะ
โอ้ยแป๋วโอ้ยกูใจแทบจะร้อนลาน
แล้วใจไหม
ทางนู้นครับทางนู้นทางนี้ครับทางนู้นครับ
จะฝ่ายบริหารงานสนับสนุน
ชื่อใครครับ
ปัทมา
ปัทมานะฮะทางนี้ฮะทางนี้ครับ
ติ๋วค่ะอยู่
โอ้
กองซ่อมค่ะ
โอ้คุณติ๋วอยู่กองซ่อมนะครับ
ซ่อมกระทั่งใจอะค่ะ
โอ้ใจไม่ต้องซ่อมนะครับอกหักมานานแล้ว อุ้ยตายคนสวยเมื่อคืนนอนกี่โมงครับ
ฮะ
เมื่อคืนนอนกี่โมงครับ
โอ้ยคนสวยเขาก็หันเลย เขาก็นึกว่าทักเขา
ยาดองเมียป่าครับนี่ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่อใครครับ
ยอง
สมหญิง เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ อ่าคนสวยน้องกิฟเขาเรานะก็น้องกิฟที่ take care เราอยู่ประจำนะ
take care เราอยู่
ครับแล้วคุณคุณคุณใครครับคุณใครครับคุณใคร
ผมผมแสนนะเปียกครับ
ชื่อเต็มๆว่าไงครับโอ้โหผมอยากได้ยินคำพูดของคุณนะครับ
ธนาแสน
ธนาแสนครับ
ครับ
อุ้ยคุณนี่คุณใครครับเนี่ย คุณใครครับเนี่ย อุ้ยคุณระดาเนี่ยโอ้โหตกใจหมด
ปุ๊ค่ะ
ปูนะฮะปูสวยโอเคนะครับ อุ้ยคุณมิ้นนะฮะคุณมิ้นนะ
ค่ะมีมิวค่ะ
อ่ามิวนะนะมิวเหรอ
มิวค่ะ
มิวนะครับโอเคครับอุ้ย ทางนั้นทำไมสวยกว่าเราอีกข้างหลังอะ ปูทำไมอยู่บนบนภูเขา
อ๋อผมกำลัง
ไหม ออมเล็ต
เดี๋ยวจิมหามาให้
โอ้ยโอ้ยคุณใครอะ
พี่เช้าคือเป็นไงได้ข่าวว่าพาสาวด้วยไง
ตายเลยเนี่ยใครครับนั่นน่ะใครอะ ใครครับ
จุ๊บค่ะ
จุ๊บจุ๊บเหรอครับจุ๊บอยู่ไหนครับ
จุ๊บอยู่กองคลังค่ะ
กองคลังนะครับ อุ้ยใครดีใครดีอุ้ยสวยจังเลยอุ้ยสนไม่ไหวแล้วชื่ออะไรครับนั่นน่ะ
ตุ๊กติ๊กค่ะ
ตุ๊กติ๊กอยู่ที่ไหนครับ ตุ๊กติ๊กอยู่ไหนครับ
อยู่อยู่ปลายค่ะ
น้องมีนนะน้องมีนนะครับน้องมีนผ่านมาแล้วครับน้องมีนผ่านมาแล้วครับ อุ้ย อุ้ยสวัสดีครับโอ้ยมาเจอกันได้จนได้นะฮะชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมฮะ
ครับ
เขาเรียกบิ๊กบังอ่ะ
โอ้ยพี่บังขอบคุณมากครับ โอ้ยป้าโอ้ตายตายนอนใครไม่รู้ โอเคครับ
มันนอนอยู่กับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปทางนี้ก่อนครับเจอเจ้าของร้าน สวัสดีครับเจ้าของร้านครับขอบคุณครับชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อเอกมัยครับ
อะไรฮะ
อ๋อเอกมัย
อ๋อเอกมัย
ครับ
โอ้โห ผมไปไหนอ๋อนี่ครับโอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะคะ
เต็มปากเลยอ่ะ
โอ้โหสวยโอ้โหกระดาษกระดาษปากเพื่อนยังสวยเลยชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อน้องหน่องค่ะ
น้องจากไหนคะเนี่ย
ท่าเรือ
ไม่ใช่ค่ะ
กองบัญชีงบประมาณ
กองบัญชีงบประมาณโอ้คุณหน่องนี่เองนะคะโอ้ยได้ยินชื่อเสียงมาตั้งนาน อุ้ยทำนู้นสวยนะครับดูโอ้ยทำนู้นสวยไม่คนนะคนสวย ไก่ใครเนี่ยใครเนี่ย ไก่นะนะไก่นะ
ไก่สอนครับ
ไก่สอนเนี่ยอยู่ไหนครับคุณอ่ะ
อ๋อกองจากการการเงินครับ
โอ้ยรูปหล่อสูงกว่าบ้านเลยอ่ะ เอ้านี่ใครนี่เพื่อนคุณเหรอชื่ออะไรครับเนี่ย
ครับใช่
ชายอยู่ไหนครับเนี่ยชาย
อยู่คลังสินค้ารถยนต์ครับ
สินค้ารถยนต์นะครับอ๋อเว้ยพวกปริญญานะพวกหมวดรถยนต์นะนะคุณปริญญา อันนี้น้องน้องนุชนะครับ
ค่ะกองบัญชีงบประมาณ
กองบัญชีงบประมาณครับ อุ้ยนุ่นใครอ่ะอุ้ยอุ้ยตายอ่ะอุ้ย
คนหล่อที่ไหน
คนรูปหล่อได้ไงนะโอ้ยโอ้ยใจจะละลาย ใจครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ปลายตื่นเช้าเมื่อคืนมาก็ไม่เจออะไรเลยมืดมืดสนิทนะตอนนี้ทานข้าวเสร็จก็ประมาณ ดูนาฬิกาก็ประมาณเก้าโมงนะแต่หมายกำหนด กำหนดการก็ออกจะออกจากนี่แปดโมงไปเชียงใหม่ แต่เราสบายสบาย เราไม่รีบ แต่ไกด์เขารีบ ก็ ให้พามาดูบริเวณบริเวณนะ ก็มีซากเสือกของที่ปลายที่ปลายผม Spa and Healthy มีมีบ่อน้ำเยอะแยะบ่อน้ำที่นี่แต่ว่าเรามา ผมจะพามาดูบ่อบ่อน้ำที่ที่สปงสปา นะฮะก็ดู เนี่ยที่สปาก็มีที่แช่ แต่บ่อนี้ไม่เปิดรู้สึกก็ปิดนะน้ำไม่มีเลย แต่ส่วนที่น้ำมีก็จะไหลทั้งตลอดวัน เอามือแช่อุ่นเนี่ย อู้หูเย็นครับ เย็นมากครับ ไอ้ผมก็นึกว่า น้ำที่จับโอ้เรามีเจไอ้ ไปเจอมีพวกญี่ปุ่นครับ ไอโนเดวาพาเซ่ล่ะ
สีฟ้าผมนี่ผมผม
ครับโอเคค่ะโอเค เดี๋ยวฮะยูคิเลนะคิเลนะ
เดี๋ยวเตะนะ
โอเคอาริกาโตอาริกาโต
อาริกาโต
ก็มีนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นผ่านมาฮะก็ ก็มีทั่วๆไปก็มีพวก สปาฮะ มีต้นพวกต้นนะ ก็ดูบริเวณโดยรอบจะมีต้นไหนต้น ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะ เนี่ยเดี๋ยวตามผมมาเดี๋ยวตามผมมาอีกทีนึงนะ นี่ดอกกุหลาบจริง นี่เจ้าของร้านจริง นี่น้องไกด์จริง นั่นก็ดอกบัวตองจริง เนี่ยดอกบัวตองจริงฮะก็เหมือนดอกยามาล่า
คนจริง
คนจริงคนถ่ายจริงอุ้ย formation ที่ปลายแล้วผมก็ต้อง ต้องจากไปแต่ตอนที่เก้าโมงนะเก้าโมงนะครับ แล้วจะมีเช็คอินนะฮะ นะมีเช็คอินกับน้องจิ๊บเกิบก็เช็คอินอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวโอเคนะครับเดี๋ยว